เรามาดูข่าวดีๆกันบ้างท่านผู้ชมนะอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับชาวไทยและก็ชาวโลกเลยก็ได้เขาเรียกว่าซูเปอร์วัคซีนท่านผู้ชมนะฮะนะเว็บไซต์ข่าว New Week เนี่ยของสหรัฐอเมริกาเขารายงานว่าณขณะนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิจัยกองทัพบกหรือเรียกว่า Walter Reed เขาเตรียมเปิดตัววัคซีนเนี่ยนะฮะชื่อซูเปอร์วัคซีนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้หรอกนะเขาบอกประสิทธิภาพของมันเนี่ยนะสามารถต่อต้านโรคซาร์ได้และก็โควิด -19 กลายพันธุ์ทุกสายพันธุ์รวมถึงโอมิครอนนะที่กำลังระบาดบนโลกเราหนักณขณะนี้เขาบอกว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยใช้เวลาในการคิดค้นเนี่ยหรือพัฒนาเนี่ยประมาณสักเกือบ2 ปีเลยนะหลังจากที่กองทัพสหรัฐเนี่ยเขาทราบถึงลำดับ DNA ของเจ้าโควิด -19 เมื่อต้นปี 2563 ที่ผ่านมาดร.เควอนโมจารัสเนี่ยท่านผู้ชมเขาเป็นผู้อำนวยการแผนกโรคติดเชื้อของวอเตอร์ลีดเนี่ยแหละเขาให้สัมภาษณ์ว่าในการทดสอบซูเปอร์วัคซีนครั้งนี้เนี่ยนะฮะ เบื้องต้นเนี่ยไอ้เจ้าซูเปอร์วัคซีนเนี่ยมีประสิทธิภาพเชิงบวกเป็นอย่างมากเขาบอกอย่างนั้นทั้งนี้เนี่ยท่านผู้ชมผมอธิบายนิดนึงโลกเราในขณะนี้เนี่ยรู้จักกับวัคซีนมีอะไรมั่ง mRNA นะ viral vector protein subunit เชื้อเป็นเชื้อตายอะไรพวกนี้ณขณะนี้เป็นแบบใหม่เขาบอกซูเปอร์วัคซีนเนี่ยเป็นวัคซีนชนิด ferritin nanoparticle วัคซีนท่านผู้ชมนะฮะฟังชื่อแล้วอาจจะดูงงๆยาวๆหน่อยเขาบอกไอ้เจ้า ferritin nanoparticle วัคซีนเนี่ยนะฮะเป็นโปรตีนลักษณะรูปทรงกลมคล้ายๆรูปฟุตบอลแต่พื้นผิวของมันเนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างกัน 24 แบบด้วยกัน ซึ่งต่างจากวัคซีนโควิดตัวอื่นๆเลยไม่เคยมีมาก่อนเป็นชนิดแรกเขาบอกอย่างนั้นนะทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถยึดติดกับโปรตีนหนามหรือ spike protein เนี่ยของโควิดได้ทุกสายพันธุ์เป็นอย่างดีก็เอามาอัปเดตให้ฟังณขณะนี้อาจจะเป็นข่าวดีก็ได้แต่ระหว่างที่รอเจ้าซูเปอร์วัคซีนตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องดูแลตัวเองนะยิ่งจะเข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ตรวจสักนิดนึงก่อนจะไปร่วมฉลองกันนะอาจจะเป็นแบบเทศกาลรวมญาติก็กลับบ้านกลับช่องกันไปหาญาติมิตรกันใช่ไหมไปหาคุณพ่อคุณแม่กันไปหาญาติพี่น้องแต่ก่อนจะสังสรรค์ก่อนจะเจอกัน ตรวจก่อนนะอย่าไปตรวจ72ชั่วโมงนะเอาตรวจก่อนสัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ยแหละก่อนที่เราจะไปเจอญาติเนี่ยชัวร์ที่สุดคุณอาจจะเป็นผลดีอันนี้คือคุณหมอเขาแนะนำมานะคือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนหน้านี้เขาจะบอกว่ามาสัก72ชั่วโมงใช่ไหมนะเอาผลภายใน72ชั่วโมงแต่ผมว่าถ้าแนะนำจริงๆอะผมเอาตามคุณหมอดีกว่าคุณหมอบอกตรวจประมาณสักก่อน 3-4 ชั่วโมงเนี่ยก่อนที่เราจะไปร่วมพบเจอพบปะกับใครอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นการชัวร์ที่สุดเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยละกันการ์ดอย่าตกช่วงปีใหม่เราจะได้สังสรรค์ต่อกันยาวๆมีอีกหลายเทศกาลวันเด็กตรุษจีนวาเลนไทน์สงกรานต์จะได้ยาวๆกันท่านผู้ชมนะฮะดูแลตัวเองกันนะครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ